All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับวันนี้ก็อยู่กับผมออสเคโอสมบูรณ์ศักดิ์ม่วงสิริแล้วก็คุณฮอกแฮกเกอร์ครับเดชาธรบำรุงเมืองรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีครับคุณออและก็คุณผู้ชมทาง SMM TV ด้วยครับ
ครับวันนี้ก็มาถึงแล้วครับศึกสอสมหมายที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ครับ
วันนี้เราก็คัดคู่ค้ำมาเลยครับ ทางด้านสมัครราชประชาพะเยาเดิมหรืออพิมลศรีครับเจอกับหนึ่งสยามด้าแปดริ้วครับในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับ ทางด้านสมัครนี่ชื่อจริงชื่อสมัครแซ่หานครับปีนี้ยี่สิบครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบมาจากอำเภอเทิงเชียงรายครับส่วนหนึ่งสยามครับชื่อณัฐวุฒิวิมลจันทร์ครับปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบมาจากอำเภอเมืองมหาสารคามครับค่าตัวไฟล่าสุด
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับสามไฟต์หลังของสมัครครับก็เอาชนะน็อกหนึ่งสยามได้ไปริ้วในยกที่สามครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติบางบ่อครับแล้วก็ล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรลุ่งศักดิ์โรงเรียนกีฬาโคราชครับส่วนทางด้านหนึ่งสยามด้าแปดริ้วครับสามไฟต์หลังครับแพ้น็อกทางด้านสมัครราชประชาพะเยาในยกที่สามแล้วก็มาชนะคะแนนเรือหลวงนาวีอันดามันครับแล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนอสชชินวัตร ในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาครับ
ครับคู่นี้นี่เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับ
ครับแล้วก็น็อกกันไปยกที่สาม
อ่า ทางด้านสมัครอพิมลศรีก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกหนึ่งสยามด้าแปดริ้วมาในยกที่สามครับต่อยฮุกซ้ายหมัดเดียว
ครับ ล่วงไปเลยอะ
ครับวันนี้ทางด้านหนึ่งสยามนี่ข้องใจครับเลยขอขึ้นมาล้างตาอีกหนึ่งครั้ง
ครับวันนี้เรทเปิดที่สมัครมาห้าสี่ครับ
ครับคู่นี้มีเงินเดิมพันข้างละ เจ็ดแสน บาทด้วยครับ
ครับผม
รวมเป็นหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ครับ
ผู้ชนะก็จะคว้าไปครับ มาดูยกแรกเลยครับ
ไฟที่แล้วนี่ไม่ครบยกมาดูกันว่าไฟนี้จะเป็นยังไง
ข้องใจเลยครับหนึ่งสยามนี่ครับโอ้โหดู
ครับ
รอยสักที่แขนซ้าย ถีบน้ำก่อนครับ สมัครนี่แข็งแกร่งครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดแหละครับนี่ครับ พยายามจะเขี่ยล่างก่อน
ช่วงเช้านี่สมัครมาสอบ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ ครับแต่พอชั่งจริงก็คุมน้ำหนักได้ตามพิกัดครับหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ส่วนทางด้านหนึ่งสยามนั้นชั่งได้หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าต้องลด ศูนย์จุดเก้า ปอนด์ครับ
ครับแต่พิกัดนี้แฟนมวยหลายคนก็บอกว่าหนึ่งสยามนี่ได้เปรียบครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นน้ำหนักของเขาก็ต้องมาดูครับว่าจะล้างตาได้ไม่ได้ครับ ถ้าล้างตาได้นี่ถือว่าสองเด้งเลยครับ
ครับ
แก้แค้นได้สำเร็จแล้วก็คว้าเงินเดิมพันไปครองด้วยครับ
เงินรางวัลนี่มันล่อใจครับเดิมพันถึงหนึ่งล้านสี่แสน
จะไปอยู่ที่ไหนครับ ยกแรกก็ยังไม่ได้ปล่อยเต็มที่ นี่ครับโอ้โห
แม่โอ้โห หัก
หักไปก่อนเลย
ครับผม ดูลีลาของหนึ่งสยามครับ หน้าตานี่เอาจริงเอาจัง
หน้าตานี่โหดร้ายจริง
ว่าต้องเข้มหน่อยครับเพราะว่าไฟที่แล้วนี่แพ้น็อกมา ตอนนี้ต้องมา รักษาเชิงดีๆครับ
นี่ครับ
โอ้ยโอ้ย
นี่ทีเด่นเลย
สมัครนี่
เน้นเจาะยาง
ครับเจาะไปสองดอกเลยยังไม่แตก
หมดยกแรกนี่ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยก็ยัง ทางด้านมุมแดงนะ
ครับ
สมัครได้เปรียบอยู่
ตาม นะตามไฟที่ผ่านมาเพราะว่าชนะน็อกมา
เคยชนะมาครับ
ก็ มองว่าเป็นต่อ
นี่แฟนมวยก็เข้าไปชมกันแหละครับ ทั้ง
ศึกสอสมหมายครับวันนี้
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาว ต่างชาติแหละครับ
วันนี้นี่เก็บยอดเข้าผ่านประตูได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบบาทกับชาวต่างชาติเจ็ดสิบแปดคน
ครับ
ก็ถือว่ายอดเก็บได้พอสมควรแหละแต่ว่าชาวต่างชาตินะยังไม่เยอะเท่าไหร่
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง
ครับ
low season นะ
ใช่ช่วงซบเซาของชาวต่างชาติเลยหายกันหมดครับ
ครับ ฝนตกฝนตก
ครับ
เอาละครับมาดูยกที่สองกันต่อเลยครับ หนึ่งสยามพยายามสืบเท้าเดินเข้าหาครับ นี่ครับเตะเจาะยางเป็นหลักเลยครับ
ครับเรียกว่าเป็นไม้ตายของแกครับ
ไม่รู้ว่าเห็นจุดอ่อนหรือเปล่า หนึ่งสยามนี่เลยครับ ลัดใต้ปีกแล้วกอดไว้เลย
ครับ
นี่ครับพยายามจะลัดใต้ปีกเลยครับแต่ลัดแล้วไม่ตีก็โอ้โห
มันไม่ได้คะแนนนะครับ
ใช่ครับไม่รู้จะลัดทำไมครับ อาพยายามจิ้มลำตัวไป สมัครนี่ครับพยายามเตะล่างครับแต่ไม่โดน หนึ่งสยามก็นี่ครับตั้งรับ คอยรอดักจังหวะ
อุ้ย สมัครนี่ก็จะเตะเจาะยางเดียวครับ
เปิดหน้าเปิดตาไม่ได้นะครับหนึ่งสยามเคยโดนน็อกมา นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
โดนหมัดเหมือนกัน
คือพลาดแล้ววิ่งเข้าใส่เลยครับสมัครนี่หนึ่งสยามบิดเข้ามาแดงเข้าไป
สมัครเดินเข้าหาครับ
ว่า ต้อง
นี่ครับมีต่อยหมัดด้วยครับ
ครับ
หมัดนี่อันตรายใช้ได้
มือขวานี่ป้องกาดไว้แล้วก็ปล่อยหมัดซ้าย จังหวะนี้โดนกดเข้ามาติดเชือกกรรมการต้องแยกครับ
อะไรครับสมัครยังเดินเข้าหาวางแข้งซ้ายครับ
โอ้ยหนึ่งสยามสวนหมัดแล้วก็โดนโอ้โหจะเกือบโดนศอกครับ
บวกศอกกันแล้วครับตอนนี้ เอาละครับมีโอกาสไม่ครบกำหนดยก
โอ้ย หลับหูหลับตาไม่ได้ครับ เอาแล้วครับ กาดสูงเจอกัน โอ้โหเมื่อกี้หมัดโลยล่วงไปแล้ว
เอ้า กรรมการกรรมการไม่นับครับ
ยังไม่นับครับยังไหวครับ
โอ้โหโดนหมัดไปเต็มๆเลยครับอัปเปอร์คัตขวา
แต่หมัดชุดเมื่อกี้ของสมัครนี่มีทั้งอัปเปอร์คัตมีทั้งหมัดฮุกครับพุ่งทะลุเป้าเข้าไปเต็มหน้าเลย
โอ้โหโดนไปเต็มๆครับ
ครับ
ดีครับที่กรรมการนี่ยังให้โอกาส
อือหือ
สถานการณ์นี่ก็ต้องบอกว่าทางด้านสมัครเนี่ยได้เปรียบทันทีครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ
นี่ครับ ดูครับช็อตที่ปล่อยชุดหมัดนี้เข้าไป
พยายามจะปั้มตีแหละครับหนึ่งสยาม
นี่ครับหนึ่งสยามจะตีเข่าแล้ว แยกไม้โดนหมัดชุดไปอีก
มีทั้งหมัดทั้งศอก นี่ครับพยายามจะล็อกแล้วนะครับเนี่ยหนึ่งสยาม อือหือ หมดสองยกนี่ต้องบอกว่าสมัคร อ.พิมลศรีนี่ได้เปรียบประมาณเจ็ดต่อสี่ครับ
ครับ
สองรองครับอะไรครับมาดูยกที่สามครับ โดนหมัดมีอาการไปแล้วยกที่ผ่านมาจะแก้เกมยังไงครับหนึ่งสยาม
เรียกว่ามีบ่อน้ำมันให้เห็นแล้วครับ ว่าสมัครจะซ้ำได้หรือเปล่า
คางไม่ค่อยดีเลยครับ
ว่าไฟนี้นี่เปลี่ยนสีเสื้อมาเป็นครั้งแรกนะ
ครับ
ใช้อพิมลศรี ก่อนหน้านี้ใช้ราชประชาพะเยาครับ
ใช่ครับจะประเดิมสีเสื้อใหม่ได้สวยแค่ไหนครับ พยายามจะเข้าปั้มวงในเลยครับหนึ่งสยามเพราะ รู้ว่าอยู่ข้างนอกนี่เสียเปรียบครับ
โอ้ยมีศอกด้วยครับ
นี่ครับปั้มวงในกันอยู่ พยายามจะแลกเข่าสู้เหมือนกันครับ ตีกันคนละทีสองทีตี
โอ้ยดูแรงนี่สมัครจะดีกว่าครับ
นี่ครับโอ้โห
มีตีขวาแล้วซ้ำด้วย เป็นชุดครับ
เอาละครับเดินเข้าหาเลยครับหนึ่งสยาม
นิ่งไม่ได้แล้วครับหนึ่งสยามสถานการณ์เป็นรอง
นี่ครับเอามาคัดขวาโอ้โห
โอ้ย
สองหมัดยังไงครับ
อ้าว
โอ้โหกรรมการโบกมือยุติการชกแล้วโดนอัปเปอร์คัต
ไม่ไหวครับ
โดนอัปเปอร์คัตขวาไปสองหมัดซ้อนๆครับ
ครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับกรรมการนับไปประมาณแค่สามเท่านั้นครับโบกมือยุติการชกทันที
โอ้โห นี่ครับภาพช้าครับ
นี่ครับหมัดอัปเปอร์คัต
โอ้ยหมัดโดนไปสองหมัดอัปเปอร์คัตครับ
โอ้โหสองหมัดซ้อนๆครับ ปรับเลยครับดูครับดูครับเต็มกระดงคางเลยครับ
โอ้โห และครั้งที่แล้วก็ยกที่สามครั้งนี้ก็ยกที่สามครับ
หนังม้วนเก่าครับ
นี่เหมือนจะเอาเทปมาเปิดให้ดูหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเป็นไฟนี้โดนอีกแล้วครับ
ครึ่งปากครึ่งจมูกแล้วครับ
นี่ครับแล้วปากนี่เข้าไปโอ้โห
ดูครับ อัปเปอร์คัตได้สวยงามมากครับสองหมัดซ้อนๆ
ล้มทั้งยืนเลยครับ เรียกว่าล้มทั้งยืนแล้วก็กรรมการนับไปถึงสามและสี่แล้วไม่เอาแล้วครับไม่นับแล้ว
นี่ครับคว้าเงินเดิมพันไปครองเลยครับล้านสี่นิ่มเลยครับยกสามเท่านั้นครับโอ้โห
โอ้โหนี่
ย้ำแค้นไปอีกทีครับ
เอามาแบ่งเราบ้างได้ไหมครับเนี่ยล้านสี่เนี่ยโอ้โห ก็
สมัคร อ.พิมลศรีครับก็เอาชนะน็อกหนึ่งสยามด้าแปดริ้วไปในยกที่สามครับย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อือหือ